สวัสดีครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ของช่องแอน Channel ครับแอน Channel ก็
เอากล้วยกล้วย กล้วยอันนี้ก็เป็นแนวนี้กล้วย
ได้
เราห้ามไปไหนล่ะ
ไอ้ลูกชิ้นฮะลูกชิ้นมาจากลูกชิ้นฮะไอ้อะไรนะเขาเรียกโรงทานลูกชิ้นนะครับผมนะเดี๋ยวผมไม่เอาก่อนนะฮะลูกชิ้นนะครับผม
ยัง
เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเราทยอยเอาก็ได้เด้อไม่ไม่หมดง่ายวันนี้สองร้อยแก้ว สองร้อยแก้วทยอยเข้ามาเอานะครับสองร้อยแก้วชิ้นก็สี่สิบ
โอ้ยกินความแล้วไป
คนเต็มร้านสุกี้เพราะคืออะไรเพราะมากินลูกชิ้นกระตกกระใจนึกว่าเขาทำอะไรนะ ยายก็เลยว่าโอ้ คนหลายเลย
รอเอาลูกชิ้นนะ เอฟ ซี ฮะ
ของพี่หนิงเกรซค่ะ ช่องพี่หนิงเกรซ Channel ช่องพี่หนิงเกรซ Channel เลี้ยงน้ำสองร้อยแก้ว นะคะเลี้ยงลูกชิ้นของคุณกิสี่สิบกิโล ฝากกดติดตามพี่หนิงเกรซด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วย
โอ้โหน้าตาย
น้าตายเอาไปบ้านลุง
ให้เด็ก
นี่ครับ
บ้านยายเอาไปบ้านยาย
นี่ครับลูกชิ้นนะหญิงเกส Channel ครับหญิงเกส Channel ลูกชิ้นนะ
หญิงเกส Channel เออหญิงเกส Channel
หญิงเกส Channel แล้วก็
ๆเอาเอาเท่าที่พอทานนะครับอย่าไปทานเหลือ
น้ำคุณจิน้ำคุณจิ
น้าตายอย่าลืมวันนี้นะ
ใครใครทานเหลือตักนะครับ เอาเท่าที่เราทานนะครับ เดียวครับ แค่นี้พอ
นี่นะคะเดี๋ยวเอาไปให้ลูกสาวค่ะ อันนี้เอาไปให้ลูกสาวนะคะ
ให้ลุงพลด้วยค่ะ บอกให้นกยูงออกมาเอา
น้าตายเอาไปแล้ว น้าตายเอาไปบ้านยาย
เดี๋ยวลองสวัสดีครับ
ไปบ้านยายไม่รู้เรื่อง
ยายสวัสดีครับ
อันนี้เอาไปให้ลูกสาวนะคะ
อร่อยอร่อย
นี้ได้แล้วครับผมนะฮะ ลูกชิ้นนะฮะจาก เอฟ ซี ของน้องแอนฮะหญิงเกส Channel ฮะ
หญิงเกสครับ หญิงเกส ต้องหญิงเกสนะครับไปติดตามด้วย
ครับผมอย่าลืมนะครับ
หญิงเกส หญิงเกส Channel เกส Channel
แล้วก็นี่ฮะ
มีเหลือไหมครับอดิศรได้เลยไหมฮะ
ได้เลย
หยิบได้เลยใช่ไหมครับผม
ตรงนี้หยิบได้เลย ยังไม่มีเจ้าของถ้าเขาไม่หยิบแต่ว่าเราหยิบแล้วก็
อันนี้เรารอน้ำครับ
ออกเรื่อยๆนะครับ
รอน้ำจาก เอฟ ซี หญิงเกส Channel ครับหญิงเกส Channel นะฮะ อันนี้ได้แล้วครับกาแฟนะ กาแฟ สองร้อยแก้วครับ อันนี้หนิง หนิงเกส Channel ครับเป็น
นมเย็นมานมเย็น
เอฟ ซี
นมเย็นชาเขียวอันนี้ให้ลูกสาว
ขายดี
ทุกคืนแล้วครับรายนี้
มาดูนะครับ รู้สึกว่าพ่อค้านี่
อันนี้เอาให้ลูกสาวค่ะลูกสาว
อนาคตไกลนะฮะ ตัวเล็กๆนี้นะฮะ
ลูกสาวสองคน ค่ะเดี๋ยวเราออกดีกว่าเพราะว่า
ครับได้เรียบร้อยนะครับผมนี่กาแฟแล้วก็ ลูกชิ้นนะฮะแล้วข้าวครับผม ข้าวก็ก็จาก เอฟ ซี หนูนา
แพ็กเกจนะครับแล้วก็บริการลูกค้านะโดยที่ สามแผนกนะครับ
นางเอกนะไม่ใช่นางอ่าง
วันนี้วันนี้ก็แม่ แม่รองครับแม่รองก็สวยครับสวยเป็นพิเศษครับแม่รอง
นางเอกหมอลำ
นะ
เดี๋ยวมานะคะเอาลูกชิ้นไปให้กับ
ถ่ายแม่รองหน่อยวันนี้ แต่งหน้าสวยครับวันนี้
ข้าวหอมเดี๋ยวพี่มาเนาะ เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
แต่ง แต่งสวยกับแม่อยู่วีออสกับบอกเคยมาขอแม่
เดี๋ยวเอาลูกชิ้นไปไว้ให้ลูก
โอ้ยอีกแล้วพี่มาขอแม่วันนี้
เอาขอแม่เนาะ ขอแม่ไม่ใช่
อ่า
พี่อ้อที่กระเป๋าแอนเด้อ
ขอลูก
อยาก
แต่งสวยต้องไปขอใช่ไหม
อ่าแต่งสวยแล้วก็ให้มาขอนะ
ขอลูกสาวได้ไหม
ขอแม่นี่แหละ
ขอแม่ใช่ไหม
ขอแม่ยังลูกสาวขอแม่ไปเลี้ยง
ขอแม่ไปเลี้ยง
จะขอ
จ๋อก็รีบขอเอาแล้วลองเพลงแล้ว
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
เออ
ของอื่นแม่ขึ้นราคา แต่ค่าตัวแม่ รับรอง
เหมือนเดิม เออ
น้องบ่ได้นะ
อันนี้ให้ใครบ้างครับเนี่ย
แต่ค่าตัวแม่รับรองบ่เหมือนเดิมสวัสดีค่ะคุณแม่จำลอง
เออ อ๋อครับวันนี้ก็บรรยากาศนะฮะ
อ่า
ร้านคุณกิกาแฟกกอกนะครับ
ชิ้นกับน้ำค่ะ
เออ
ไปดาวเยียบแล้วลูกชิ้นกับน้ำนะคะ
แล้วก็มาเอาลูกชิ้นนะคะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังนึ่งอยู่ครับลูกชิ้นกำลังนึ่งครับผม
ไอ้
กาแฟได้ครับกาแฟได้ครับขอกาแฟได้ครับ
แม่หนิงสวัสดีครับ
ลูก มาเอาลูกชิ้น มาเอาลูกชิ้นมาให้ลูกคนที่มาเพชรยังอยู่ในบ้านนะหัว
อืม ฝนก็รินครับวันนี้
ที่ฮักแล้ว
นี่แหละครับเขารอดตายแล้วมื้อนี้ ครับผมก็ชมบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมีฝนรินนะฝนริน ฝนรินนะ ท้องฟ้าบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านกกอกครับบ้านแห่งบ้านกกอกนะฮะเวนลาน พ่อปู่ฮะก็อีกฝั่งนู้นก็นู่นฮะก็ เอฟ ซี ผู้มีพระคุณก็เลี้ยงน้ำฮะเลี้ยงน้ำให้ยูทูบเบอร์หรือว่าอ่า เอฟ ซี ที่มามาบริเวณหน้าบ้านนะฮะ อ่าร้านกาแฟ คุณจินะฮะ กาแฟคุณจินะฮะกำลังคึกคืนกันเลยนะฮะ อากาศตรงนี้ นี้เริ่มจะมีฝนลินนะฮะฝนลิน ก็ส่องคุณกิกันนะฮะคุณกินะฮะ สื่อก็ยังอยู่ฮะสื่อก็ยังอยู่นะฮะก็ทำเขาทำงานของสื่อนะฮะ อันนี้ก็รอสั่งปูนะฮะสั่งปูนะครับ ชมบรรยากาศก่อนครับช่วงเวลานี้